กติ ของ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ดำรงอยู่อย่างราบรื่น ไม่ติดขัดคับข้องใดๆ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตอยู่ตลอด ธรรมที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง สร้าง สิ่งผิดปกติ ให้เกิดขึ้น โดย บางส่วน ของนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศนี้ ไม่ได้สังเกตอย่างละเอียด ถูกครอบงำให้ผิดปกติ มากขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ให้รับสภาพผิดปกติ ว่าเป็นสภาวะ ปกติ เช่น ยอมรับว่า ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เช่นร่างกายของมนุษย์ จะต้อง ถูกทำให้ตายถูกทำให้เสื่อม เพราะ ถูกบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากธรรมโลภโกรธหลง ยอมรับสภาพ ว่าเป็นปกติธรรมดา ว่าความตาย ร่างกายเสียสภาพ การกระทำ ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง เป็นปกติเป็นธรรมดาจะต้องเกิดขึ้น โดยไม่แก้ไข ไม่เข้าโครงสร้างของการ สร้างที่สุดแห่งธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วนของนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศนี้ ถูกรุกจากธรรมโลภโกรธหลง ยอมเสีย ท่อทานธรรมBARAMI 30 ทัศ นี้บางส่วน ให้ธรรมโลภโกรธหลงยึดท่อทานธรรมBARAMI 30 ทัศนี้บางส่วนได้อย่างสมบูรณ์ ถูกหลอกลวงปิดบัง ให้หนี หลบ ไปอยู่ในจักรวาล ที่มีธรรมโลภโกรธหลงน้อย โดยถูกหลอกลวงว่า ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ประสบความสุขความสำเร็จเป็นนิรันดร์ ธรรมโลภโกรธหลงหลอกลวง เพื่อไม่ให้ ต่อต้านไม่ให้รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง ให้ยอมเป็นเชลยเป็นทาส ให้ยอมเสีย ร่างกาย ที่ถูกสร้างให้ประจำไว้ในแต่ละจักรวาล ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น ว่าการ ถูกทำโลภโกรธหลง เปลี่ยน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธาตุทั้งละเอียดและหยาบไปเป็นนิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมา เป็นปกติธรรมดา เป็นส่วนที่ถูกควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาให้ยอมรับสภาพนี้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่เป็นของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง สร้างสภาวะปกติ กว้างขวางครอบคลุมออกไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาทุกสิ่งที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สร้างได้เลี้ยงรักษาไว้ ควบคุมบังคับสั่งการให้เจริญรุ่งเรือง พัฒนา มีตัวตนเที่ยงแท้ สุขสำเร็จในการเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้มาเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ธรรมโลภโกรธหลงเคยยึดไว้ ให้มาเป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสภาวะปกติธรรมดา ในยุคกาขาว บางส่วน รับ การรุกจากธรรมโลภโกรธหลงว่าเป็น ปกติธรรมดา ส่วนที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างปกติธรรมดา เป็นการรุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง ยึดธรรมโลภโกรธหลง ให้ถูกพัฒนาให้เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ไม่ให้ถูกล่อลวงถูกปิดบัง ด้วยธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างองค์ประกอบ รูปแบบ เรื่องราวขั้นตอน เวลาของธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้ ยึดมั่นถือมั่น ให้ธรรมโลภโกรธหลงเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ การสังเกตอย่างละเอียดตลอดเวลา ถึงสถานะสภาวะปกติ รักษาสถานะปกติ ขยาย ให้กว้างขวาง ครอบคลุมไปยังนิพพานธรรมทั้งหมด ให้เป็นปกติธรรมดา ด้วยการทำงานทำหน้าที่ร่วมกันทั้งหมดทั้งนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติธรรมดาตลอด เวลา สถานะสภาวะอื่นที่ผิดปกติไปจากนี้ เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นโอกาส ให้เรา ได้รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลงได้ง่าย ไม่ต้องเดินทางไปในที่ที่ห่างไกล ธรรมโลภโกรธหลงเข้ามาหาเป็นปกติอยู่แล้ว การเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงเป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายอย่างปลอดภัยมากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ อยู่ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ออกแบบโครงสร้าง เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา เราจึงต้อง ประคับประคองให้ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นปกติในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการเริ่มที่ตัวของเรา อยู่ตลอดเวลา เกิดผล ไปยังส่วนอื่นๆครอบคลุมกว้างขวางออกไปเรื่อยๆด้วยการทำหยุดนิ่งเฉย ดึงดูดบอกเกิดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นปกติ ตลอดเวลา รักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองพัฒนายิ่งขึ้นตลอด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่คลาดเคลื่อนไปจากสภาวะปกติ ที่เจริญรุ่งเรืองสุขสำเร็จ ในการ เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จตลอดทุกอนุเวลา เปลี่ยนจากยุคกากขาว เป็นยุคชาวศิวิไล เป็นยุคของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นยุค ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นปกติ หยุดเวลาของธรรมโลภโกรธหลง สร้างเวลาของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกันต่อจาก